สวัสดีครับผมนะครับ วันนี้นะฮะวันที่ 10 เดือนมกราคม 2565 นะครับ เป็นวันที่นะฮะที่มีการรวมตัวกันนะทำกิจกรรมเพื่อสังคมนะครับ เช่นเดียวกันตอนนี้นะครับ โครงการของเรานะฮะโครงการ มอบไออุ่นให้น้องนะฮะปีนี้จัดเป็นปีที่6นะฮะ1ปีมีครั้งเดียวนะฮะ วันนี้ก็นะฮะสมาชิกก็รวมตัวกันนะครับ แต่ยังไม่รวมตัวยังไม่ครบนะฮะเดี๋ยวก็น่าจะมีทยอยมาเรื่อยๆนะฮะน่าจะอยู่ที่ประมาณเกือบ 50-60 ชีวิตนะครับ แต่เบื้องต้นนะครับเราก็ให้ความสำคัญเรื่องของการมาตรการเรื่องของป้องกันเรื่องของโควิดนะฮะการแพร่กระจายของโควิดนะฮะเราก็จะมาเทสสแกนนะฮะ เดี๋ยวพาไปดูก่อนนะครับ อันนี้หมอได้เรานะเทสสแกน สาธารณสุขประจำ โครงการนะฮะให้ความ สะดวกเรื่องของการแหย่จมูกอันนี้ครับผมอันนี้คือหมอปลานะฮะอันนี้เป็นพรีเซนเตอร์ตัวเอกของเรานะฮะเดี๋ยวค่ำคืนนี้ จะได้มาพบกับ คนดังนะฮะแล้วก็อีกคนหนึ่งนะครับผมลิ้นสัมผัส ลงลิ้นสัมผัสหน่อยฮะ
กระเด็นเป็นก้อนเลยอะ
เราไปดูก่อน
แดนยังอยู่ไหน
เราต้องแค่ไหนแค่ว่าทีเดียวใช่ไหม
ใช่ ก็ บนการ ทีมงานบิ๊กไบค์นะครับตอนนี้อยู่ที่ประมาณ เกือบ20 คันนะ
เยอะกว่า
ครับปีนี้จะเยอะกว่านะครับก็อย่างที่บอกกันนะครับคือเราต้องนะครับป้องกันเรื่องของโควิด นะครับ เรามาดูความพร้อมกันนะ สวัสดีครับ พร้อมก็ครับ
ครับผม
พร้อมก่อน
พร้อมครับผมเดี๋ยวผมติดที่ชาร์จแบตแป๊บนึงครับ
ติดที่ชาร์จอันนี้ชาร์จแบตเนาะ ครับ อันนี้เรื่องเดินทางหรือว่าอุปสรรคการเดินทางเรื่องพยากรณ์วันนี้เป็นไงบ้างครับ
นี่อากาศแจ่มใสครับ
แจ่มใสแล้วมันมีฟ้าฝน
ครับผม
นะฮะ ก็ทีนี้ก็จะไปดูเครื่องกรองของมาซูม่านะฮะ นะครับท่านผู้ชมครับ เครื่องกรองน้ำนะฮะมาซูม่านะฮะมูลค่า 23,900 บาทอันนี้คือมีผู้ ใหญ่ใจดีของเราสนับสนุนมานะครับ ทางสายงานของคุณตั้มหางดงต้องขอ ขอบคุณทีมงานของเรานะที่ช่วยอำนวยความสะดวกในส่วนของเรื่องของเครื่องกรองน้ำให้กับน้องๆบนดอยด้วยนะฮะ เดี๋ยวสักครู่นะฮะเดี๋ยวก็น่าจะเคลื่อนพลกันนะครับผมจะใช้เวลาไม่นานเพราะว่าเราเดินทาง ใช้เวลาประมาณกี่ชั่วโมงนะครับคุณโจ
โดยประมาณก็ อาจจะเลทหน่อย
3 ชั่วโมง 4 ชั่วโมงอาจจะเลทหน่อยนะฮะ ตามความเหมาะสมโอเคครับเดี๋ยวเจอกันอีกรอบหนึ่ง ไปแล้วแหย่จมูกก่อนเว้ย
เรือสองเนาะ อันนี้บวยครับบวย เอาอะไรมาครับ ดีมพัน <laughs> ดีมพันซีซีครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับหมอปลาครับ
สวัสดีครับผม
ครับโอ้ก่อนครับ พวกหมอปลาสัมผัสอะไรได้บ้างครับที่เรามาอยู่ตรงนี้
เสียงบะมี่บะมี่ครับ
เอาอะไรทุกสารไหม
บาทุบครับวันนี้เนาะดวงดีอยู่
หวัดดีหวัดดีหวัดดีทุกคนหน่อย
สวัสดีครับผมฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
ครับผมหมอเป๋อ
หมอปลาครับ
ครับ
กันที่ น้ำพุร้อนสันกำแพง <laughs> น้ำพุร้อนเทพนมนะฮะ <laughs> โอ้พี่นันกินก่อนแล้วครับผม มีอะไรกินครับพี่นัน
อันนี้เป็น ไดโนเสาร์ทอดครับ
อะไรนะฮะ
ไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์ทอด
ครับ
เป็นพันธุ์อะไรครับผม
พันธุ์ก็อดซิลล่าครับ
อ๋อก็อดซิลล่า สรุปเป็นไดโนเสาร์หรือก็อดซิลล่าพี่
ไอรอนแมนครับ
โอ้โห จะลำนะ อ๋อได้แล้วนะครับผม ไหน กินยังกินหมึกหรือกินหมู กินหมูนะฮะ ครับ กบเจ็บ สวัสดีครับผม โอ้ขาดไม่ได้เลยเนี่ย
ไม่ได้อะไรพวก ผู้หญิงห้องน้ำนี่พูดเนอะสะอาดเนอะห้องน้ำ อุทยาน ถ้าจะเข้าห้องน้ำ ล้าง
หมึกหรือหมู
หมูทอดขั้นเทพ
หมูทอดขั้นเทพ
ผ่านตั้งแต่วาแล้วถ้าอยากตั้งแต่วาแล้ว
อันนี้กบ เฮ้ย กบบอกว่าพี่จิ๊บ
เข้าบ่เข้าต้องเข้า
ไป อันเดียวอีน่ะเดี๋ยวรถเครื่อง น้ำเดี๋ยวน้องกับไอเด่นจะไปก่อนแล้วน้องกับไอเด่นจะไปก่อนที่เหลือเขาตัวเนี่ย ฮะ
เดี๋ยวพวกผมไล่เดี๋ยวพวกผมไหลขึ้นไปด้วยนะ เดี๋ยวพวกผมไหลขึ้นไปรอเลย โอ้โห
ไปลงไปเลยลงไปเลย เอาแฮมเอาแฮมเออ ตกเทกันนะสูงไปสูงเงา
ยางรั่วครับผม อยู่กลางป่าเลย ทางไงดีเนี่ย ข้างล่างก็เขา ตายแล้ว น่าจะเหยียบหิน หรือไม่งั้นก็รอยปะเดิมหลุดออก แต่จะรอยเหยียบหิน อ๋อ
ลง TikTok อ่ะ
ดีมาหัวใกล้ๆนะ
ถ้าตรงที่บ่มีสัญญาณนี่
เรียบร้อย
ของไม้พิเศษหน่อย
อืม อย่าอย่าอย่าหมดอย่าหมดอย่าหมด อืม มา
ดีนะครับพกมาด้วย นี่ครับดูลักษณะภูมิประเทศนะครับ
สเปรย์เอาไม่อยู่อ่ะ
ที่ไหนก็ไม่รู้นะครับ <laughs> สัญญาณก็ไม่มี ถนนก็โอ้โห ถนนก็สุดยอดครับ นี่ <laughs> ถ้าไม่มีสองอย่างนี่คือจบครับสัญญาณโทรศัพท์ก็ไม่มี ดูดอยปุระพระ เข็นลงไปนู่นนะครับ100 กิโล โอเค
เดี๋ยวถ้าลูกไม่เต้นเดี๋ยวเอาแม่มาเต้นนะ ลูกใครนะเดี๋ยวจำหน้าได้เอาแม่มาเต้น ไปก่อน เดี๋ยวรอแจกของขวัญให้เพื่อนๆเสร็จนะ คนที่เหลือที่รับอะไรนะเขาเรียกว่า เขาทำอะไร รวมนะครับ
อันนี้สายป่วน
โอ้โหน้ำส้มอยู่ตรงไหน
อันไหน
ก็สวัสดีทักคณะที่มันจะ ต่างๆนะครับและคณะที่ไหนที่บ้านผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ ได้สนุกสนานได้กินขนมด้วยครับ <laughs> เนาะ
ปลาเหลืองปลาเหลือง
เนาะแต่พี่ก็กันเนาะปุพ่อแม่พ่อเนาะมือพัตีก็ดีก็กันเนาะได้ท่านเนาะ มีกิจกรรมพิเศษพิเศษนะครับกิจกรรมพิเศษเนี่ย เด็กเนาะต้องมีอนาคตเนาะต้องมีอนาคตก้าวไกล ก้าวไกลอนาคตยากยื้อ พ่อหลวงเนี่ยจากแก่แล้วเกิดจากเสียแล้ว ทำไมไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพราะว่าจะให้กำลังใจให้ลูกๆหลานๆทุกท่านครับ ให้มีความสุขความสบายใจ นะครับ
ไป
โอ้หมู บาเอควีลองตาม วีดีก็อากา เอควีดีเปนอจัง ตาเอนีเปโดเนเลโกเจ ยาเจโอนาเต ปิตเน อาเต นะเจ สาเอบา เยเจคา ตาเลตาเอควีบัง มาตาเซ บะเกะเกปุตา เยเอนาปะเตเซโกกา W W W.
อันนี้มันแค่เยอะไปเปล่าวะ
มันโดนทุกปี ดีใจกูรักคนคนนี้จริงๆโดนทุกปี
ปีหน้ากูขอเปลี่ยน
ไม่ให้ต้องเป็นคนเดิมคนนี้เท่ที่สุด
กูอายลูกกู
<laughs> ไม่ต้องไปอายลูกมึงโตเมื่อไหร่ลูกมึงก็ต้องโดนเหมือนมึงนี่แหละ ปีนี้ลูกมาถ้าว่าอายลูกปีที่แล้วเมียมาไม่เห็นอายเมียเลย
อายทั้งลูกทั้งเมีย ไม่จะตั้งกระดาษพอโอ้ยเฮ้ยอะไร ไปกลัวกับ ที่พูดไปทั้งหมดมันบันทึกไว้หมดแล้ว
ไอ้หนาวไอ้ ไอ้ข้างล่าง
เอาเลยเอาเลย นี่มีเป็นกำลังใจก็
กำลังใจนักแล้วร้อน
มันไม่รู้มันดิ ไอ้นี่ถึงมันมาไม่กี่ปีแม่งสุดๆเลยว่ะ
ผมเพิ่งมาครั้งแรกพี่ครั้ง
แรก
โดนเลย
เอาที่ยัง
โดนเลย
ยังน้อย
ไม่หัวเขาบอกห้ามน้องใหม่เขาอะเต็มที่พี่
หมอปลา
สัมผัสได้
พี่รู้หรือเปล่า
ผมแย่พี่
เขาว่าจะทาแค่หน้าเขาเล่นรูปตังบนมาเลยอ่ะ
เฮ้ยนี่แหละเท่สุดแล้วหายมีในโลกแล้ว
จริง
ปีหน้าอีกปีหน้าอีก
มาไว้ถ้าครั้งหน้าโอกาสหน้ามีเดี๋ยวผมจะแวะมาตุยครับพี่ เนาะ
จัดไป
ดีก็อยากสนับสนุนครับ จบหรือยังเนี่ยจบ
อีวอ อันนี้ของเรายังไม่เริ่มเลยมั้ง
เดี๋ยว เสียบอลรอดไปได้เลยปะ
มันออกตัวเลยมันไม่ยอมมาใกล้เลย
เบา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 หนังตามันลั่งเนี่ย
เดี๋ยวอาเขียนตะบนเข้ม
หาชีวิตหานี่เนาะ
สะดุ้งหมด
พอแล้ว
เก่งมึงใส่ มึงไทยมึงเหมือนอันนั้นเลยอ่ะ เคนธีรเดชอ่ะ
หาตาย พอแล้วพอแล้ว ชีวิตไป เดี๋ยวกูต้องยอดแต่แก้ว
ทำหน้าให้มันด้วยทำหน้าให้มันด้วย คืนนี้เด็กๆอาจจะจำไปฝันได้นะ คุณพ่อคุณแม่ก็มองด้วยนะครับเดินไปนั่งทาง ใครจะแข่งเต้นกับเขามาเลย ออกมาเต้นเดี๋ยวให้ขนมมาเลยเอาเลยออกมา เป็นกิจกรรมเล็กๆน้อยๆนะครับที่เราอยากร่วมกับน้องๆนะที่จริงเราอยากจัดเยอะครับแต่พอดีคุณเกาะเรานะครับตั้งแต่มาแล้วนะผมยังไม่ได้อาบน้ำกันนะ ชมรมคนขี้เมา
เอาเต้นเลยเต้นเลย
Are you ready? Put your hands up. Put your fucking hands up. Put your hands up. Put your fucking hands up. Hands up. Hands up.
ต้มยำไม่ใส่ตะไคร้ และไม่ใส่ใบมะกรูด ใส่มะนาว หอมป้อม
ไก่ทอดอยู่ใน
พนักงาน
ถ้าปล่อยไปเลย
เร็วๆ ไม่หน่อย ช่วยผมหน่อย
เราจะอยู่ด้านบนนะครับ ส่วน ที่จัดงานจะอยู่ด้านล่างนะครับผม เราจะพาไปดู นะฮะ อันนี้เต็นท์เพจมองไม่เห็นนะครับ มืดละ นี่ ข้างล่างก็จะเป็นงาน แก๊งสายดึกยังม่วนอยู่นะฮะ
ถ้าขยายชัดแจ๋วเลยอ่ะ เออจำหน้าได้เลยเหรอ
อันนี้อาร์ม
ไม่มันตัวเดียวก็กูเนี่ย
ขอดูหน้าครูหน่อยได้ไหม
พี่บ่เคยขยายอ่ะ
หน้าครูอยู่นู่น หน้าครูอยู่มุมมืด
สวยไหมหน้าครูอ่ะ
สวยอยู่สวยอยู่
อันนี้ตัวอะไร
ลีโน่4
ตัวเดียวของพี่เนี่ย
ก็เหมือนของผมเลย
ฝั่งนี้จะเป็นกลุ่ม ฝั่งนี้จะเป็นวงพี่หมูนะครับ อันนี้จะเป็นวงพี่หมู ผมพอดีผมทำภารกิจด้านล่างนิดนึงนะฮะ เพิ่งขึ้นได้ขึ้นมา อ๋อ เรียบร้อยครับผม เก็บในแก้มลิงเรียบร้อยครับ โอเคครับ ฮะ เล่นหรือเปล่า ตามสบายเลยครับผม
เอาน้ำมัน
ป๋า
ไม่กินก๋วยเตี๋ยวนะก๋วยเตี๋ยวเราต้มอยู่ตรงนี้นะมาต้มมันเดือดเลยนะ
ย่างมาละ
ร้อนเนาะแล้วมึงเอาหน้าไปไหน
อ๋อกินข้าวห้องเด็ดบินกับพ่อนะพี่อะ มา นี่
อ๋อปืนเขาว่าแดดลมเนาะ
เฮ้ยมันลักไข่อุตส่าห์ กูดูยูทูบกันยูทูบ ในข่าวในข่าว อมรินทีวีอมรินทีวี
อ๋อกะ
ที่บ้านนะ ที่เชียงที่เมื่อก่อนอยู่เชียงแสนนะ
เออว่า
หน้าหนาวเงี้ย กินเหล้ากันเหล้าเถื่อนแล้วน่ะไปโยกข้างรั้วครับ
เออนี่ยังครับ
หนาวมากครับ
เออ แล้ว
เยี่ยวข้างรั้วรู้เลยครับ
รู้ว่า
มดแดงกัด เท้า
อ๋อ
มดแดงไอ้คนกัดเลย
มันต่อมาได้
ไปด้วย
มันต่อมาได้ หลังจากกวน วงพี่แดนลมเสร็จแล้วนะฮะเราจะมาอีกวงหนึ่งนะฮะ วงฝั่งนี้จะเป็นของพี่ชาย นะครับ เราจะดู นี่เลย
พี่จัดมาเลยเดี๋ยวผมลองพอสัก ตามมันลงผมหมอเบอร์ผมเนี่ย เอ๊ะ ไอ้นี่เอ็มัน เป้ครับ สุดใจสุดใจ
ก็วงนี้จะแยกจากข้างล่างขึ้นมานะครับผม
ใจฉันมีแต่เธอมีแต่เธอคนเดียว นอกจากเธอไม่ลาเลี้ยวใคร
ส่วนใจฉันก็มีแต่เธอมีแต่เธอทุกห้องดวงใจจะอย่างไรมีแปรหรือไทยเปลี่ยนผัน
อาทิตย์จะสิ้นแสงโลกแห่งแล้งปานใด ไม่อาจแปลเปลี่ยนใจฉันนั้น
ต่อให้ดินฟ้าพังทลายโลกสลายฉันนี้ไม่หวั่นไม่มีวันฉันจะผันแปรจิตใจ
ใจสองเราเขาคลอกัน คงนิรันดร์จนฟ้าดินมาลายไป เราซึ้งกัน มั่นหรือไทย
ไม่มีใครรู้ใจเท่าเรา
ใจฉันมีแต่เธอมีแต่เธอคนเดียว นอกจากเธอไม่ละเลี้ยวใคร
ส่วนใจฉันก็มีแต่เธอมีแต่เธอทุกห้องดวงใจจะอย่างไรไม่มีวันใครใจกัน